อัสสลามุอะลัยกุมปากีสถาน मेरा नाम नूर है मैंไทยแลนด์से हूँ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
และอย่าลืมมาอุดหนุนคอลลาเจนวิซีและแคลนวิซีแคลนเบอรี่ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถทักแชทมาสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวขวัญจะแปะลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปวิดีโอจ้า
และสำหรับวันนี้นะคะขวัญก็มีเรื่องจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกเช่นเคย จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปฟังกันเลยค่ะ และเรื่องที่ขวัญจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้นะคะ นั่นก็คืออยู่ปากีสถานยังไงไม่ให้เครียดนะคะ ขวัญเชื่อว่าสะใภ้หลายๆคนนะคะ ที่เพิ่งย้ายมาอยู่ปากีสถานเนี่ยคือมีความกังวลมากเลยแหละนะคะ คือไม่ใช่มากชนิดที่แบบว่าควบคุมไม่ได้นะคะ แต่ก็ควบคุมได้แต่คือแบบก็ยังเครียดก็ยังแบบไม่รู้ว่าจะทำยังไง ไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไงเมื่อเจอปัญหาอะไรเงี้ยนะคะ คือขวัญจะบอกว่าขวัญก็เป็นคนหนึ่งแหละที่ย้ายมาอยู่แล้ว <laughs> คือแบบ คือทุกคนค่ะมันมีความเครียดมันมีปัญหาอะไรหลายๆอย่างแต่คือมันพูดกับใครไม่ได้ นอกจากพูดกับอัลเลาะห์อย่างเดียวทุกคนค่ะ นอกจากขอดุอาอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะคะที่ขวัญอยากจะบอกกับเพื่อนๆเนาะว่าที่ขวัญย้ายมาอยู่เนี่ยแล้วขวัญอยู่ได้โดยที่ไม่เครียด คือขวัญทำอะไรนะคะ มีอยู่อย่างหนึ่งแหละที่ขวัญแบบ อยากจะบอกทุกคนนะคะ นั่นก็คือ ขวัญเนี่ยทำทุกอย่างที่ขวางหน้านะคะ จริงๆอันนี้คือเรื่องจริงขวัญทำจริงทำจังคือแบบทำมันจริงๆอ่ะไม่ได้สนใจว่าใครจะว่ายังไงนะคะ ขอให้เรื่องนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดี เรื่องที่ถูกต้องแล้วเราทำแล้วเราสบายใจนะคะ แต่ขวัญก็โชคดีตรงที่ว่าสามีขวัญเนี่ยแกเข้าใจนะคะ แกเข้าใจว่าเราเนี่ยอยู่ไกลบ้านนะคะคงจะแบบคิดถึงบ้านนะคะ แกก็พาออกนอกบ้านบ้าง ไปเที่ยวบ้าง เวลาไปไหนเนี่ย แกก็เอาเราไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าขวัญก็ไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไร ไม่ค่อยชอบออกไปในสถานที่ที่มันคนพลุกพล่าน ที่มีคนเยอะๆอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าไปแบบเที่ยวต่างจังหวัดหรือไปสถานที่ท่องเที่ยวไปภูเขาแม่น้ำอะไรเงี้ย ไปทะเลอะไรเงี้ยได้ทุกคน แต่คือถ้าจะแบบไปตลาดบ่อยๆอะไรเงี้ยก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ เอาจริงว่าขวัญไม่ชอบที่คนมันเยอะๆเนาะ แต่ก็คือถ้าสามีเอ่ยปากชวนเราก็ต้องไปนะคะ คือมันปฏิเสธไม่ได้นะคะ และอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่ขวัญทำเป็นประจำเลยนะคะทำเป็นประจำเลยก็คือปลูกต้นไม้นะคะ คือปลูกอะไรที่มันปลูกได้ ปลูกผักที่เรากิน คือปลูกดอกไม้ ปลูกอะไรก็ได้ที่เราอยากปลูกอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆแล้วแต่ก่อนทุกคนจะเห็นนะคลิปวิดีโอก่อนๆขวัญอะคือตั้งแต่ขวัญย้ายมาอยู่แรกๆ คือดาดฟ้าไม่มีอะไรเลยนะ คือมีแต่ดาดฟ้ามีแต่พื้นปูนเฉยๆอะคือไม่มีอะไรเขียวๆให้ดูเลยอะไรอย่างเงี้ย คือหลังจากผ่านไปปีนึงอะไรอย่างเงี้ย ขวัญก็หาสรรหาต้นไม้โน่นนี่นั่นอะไรมาปลูกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบจริงจังในทุกคนค่ะ ขวัญทำเหมือนเป็นแบบ งานอดิเรกของขวัญแบบคลายเครียดของขวัญเฉยๆนะคะมันก็ได้กินบ้างตายบ้างก็ตามประสานะทุกคนค่ะนั่นแหละคือจนสามีบอกว่าเธอเนี่ยซื้อกระถางเป็นว่าเล่นซื้อดินเป็นว่าเล่นเลยนะแกแบบคงเหนื่อยทุกคนคือแกต้องแบบเวลาไปซื้อดินซื้อกระถางเนี่ยแกต้องแบบคือยกขึ้นไปดาดฟ้าให้ขวัญอะไรอย่างเงี้ยจริงๆคือจนแกบอกเธอจะเปิดร้านอะไรนะขายต้นไม้หรออะไรอย่างเงี้ยคืออย่างนั้นเลยนะคะนั่นแหละทางหนึ่งที่ขวัญหาทางออกนะคะซึ่งไม่ให้ขวัญคิดมากไม่เครียดไม่เครียดนะคะกับเรื่องราวต่างๆที่มันเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางบ้านเราก็ตามแต่เรื่องทางครอบครัวของสามีก็ตามแต่นะคะนั่นแหละมันทำให้ขวัญคลายเครียดได้นะคะนะแล้วก็ขวัญจะบอกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังเครียดอยู่หาอะไรทำนะคะหาอะไรทำมันอาจจะกลบเกลื่อนได้ณช่วงเวลาหนึ่งแต่คืออย่างน้อยๆมันก็ไม่ได้ทำให้เราคิดมากตอนช่วงที่เราเครียดนะคะมันก็ยังมีอะไรให้เราทำไม่ว่างมือไม่ทำให้สมองเราเนี่ยมันคิดฟุ้งซ่านนะคะแล้วก็อย่างต่อมานะก็โทรหาทางบ้านเนาะถ้าสมมติว่าคือเครียดเพราะคิดถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถโทรหาพ่อแม่ได้โทรหาญาติพี่น้องทางบ้านได้นะขวัญก็ทำแบบนั้นเหมือนกันนะคะพอบางทีเนี่ยมันห่างบ้านนานๆเนาะแน่นอนแหละมาอยู่ที่นี่อะไรก็ไม่เหมือนบ้านเราอะไรเงี้ยคือมันก็เกิดความเครียดอย่างว่าแหละก็เลย ทางออกอีกอย่างหนึ่งของขวัญก็คือโทรหาแม่นะคะเพราะว่าขวัญก็คุยกับแม่บ่อยที่สุดก็คือมีแต่แม่นี่แหละที่แบบคอยให้กำลังใจนะคะแล้วก็คุย ให้กำลังใจซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยก็มีแต่แม่นะคะที่แบบขวัญโทรไปแล้วสบายใจนะคะถึงแม้ว่ามันจะมีเรื่องเครียดเยอะเรื่องหนักใจเยอะขนาดไหนพอโทรหาแม่แล้วมันก็ลืมนะคะมันก็ทำให้เราแบบมีแรงที่จะฮึดสู้ต่อไปนะคะเพื่อนๆลองทำดูนะขวัญว่าเพื่อนๆหลายๆคนอ่ะเป็นแน่นอนนะคะว่าเวลาแบบห่างบ้านมาอย่างเงี้ยคิดถึงครอบครัวคิดถึงพ่อคิดถึงแม่แน่นอนต้องโทรหาแน่นอนแล้วเทคโนโลยีทุกวันนี้มันก็โทรแล้วก็เห็นหน้ากันนะคะมันไม่ได้เหมือนสมัยก่อนถ้าเป็นสมัยก่อนขวัญยังนึกไม่ออกเลยว่า พวกแม่ๆนะคะที่เขามาอยู่สมัยก่อนเนี่ยคือทำยังไงถึงจะอยู่ได้แบบ 20-30 ปีอะไรอย่างเงี้ยจริงๆคือขวัญนึกภาพไม่ออกเลยว่าเขาอยู่กันได้ยังไงแล้วเขามาเจอกันได้ยังไงนะคะคือถ้าคิดถึงบ้านคิดถึงพ่อคิดถึงแม่เนี่ยจะทำยังไงอะไรเงี้ยกว่าจะได้กลับบ้านมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ แล้วอีกอย่างที่ขวัญทำนะคะก็ไปเจอเพื่อนบ้างนะคะจริงๆขวัญไม่ได้มีเพื่อนที่แบบสนิทขนาดนั้นอยู่ที่ปากีนะคะคือรู้จักหลายคนแต่คือแบบที่เคยไปหาที่สนิทก็มีแม่คนไทยแค่คนเดียวนะคะที่ไปหาถึงบ้านเนาะแล้วก็นั่นแหละเราก็พูดคุยกับคนอื่นบ้างที่แบบรู้จักกันเป็นคนในปากีสถานเหมือนเป็นคนไทยในปากีสถานเหมือนกันที่มาแต่งงานกับ สามีมาแต่งงานกับคนปากีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็พูดคุยกันบ้างเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะก็นานๆทีก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะเข้าใจต่างคนต่างก็มีภาระหน้าที่ของตัวเองแต่ก็นั่นแหละเจอเพื่อนบ้างเป็นบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราอ๋อมีกำลังใจเพื่อนอยู่ได้ทำไมเราจะอยู่ไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็ทำให้เรามีแรง ที่จะสู้ต่อไปนะคะทำให้เราเนี่ยไม่เครียดนะคะและอีกอย่างหนึ่งที่ขวัญนะคะทำก็คือเที่ยวนอกบ้านนะคะคือสามีอ่ะแกจะบอกไว้เลยว่าปีนึงเนี่ยแกจะพาขวัญไปเที่ยวครั้งหนึ่งนะคะตอนที่อยู่มาเลเซียก็เหมือนกันนะคะคืออยู่มาเลเซียเนี่ยยังบ่อยกว่านะบางที2เดือนครั้ง3เดือนครั้งนะคะแต่ว่ามาอยู่ปากีก็ยังว่าเนาะก็ทำงานทุกวันอะไรเงี้ยคือเพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยแกก็จะพาขวัญออกนอกบ้านอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่คือถ้าไปเที่ยวจริงๆจังๆก็คือ ปีนึงแกจะพาขวัญไปครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเหมือนปีแรกมาก็พาไปอะไรเงี้ยปีที่2มาก็พาไป ปีที่3มาแกก็พาไปอะไรเงี้ยแกก็จะพาไปเรื่อยแต่ปีที่3เนี่ยยังไม่ไปนะแต่ plan ไว้แล้วแหละว่าจะไปที่ไหนอะไรเงี้ยแต่คือปีแรกก็ไปสวัสดอะไรอย่างเงี้ยปีที่2มาก็ไปไหนมาไปเพิ่งไปไหนมานะตอนนั้นเอาไปสกรดูมานะคะแต่ปีที่3เนี่ยยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหนนะคะแต่ว่ากำลัง plan ไว้อยู่นะคะนั่นแหละมันก็ทำให้เราแบบนะไปเจอบางสิ่งบางอย่างไปเจอสถานที่ต่างๆนะคะเปิดหูเปิดตามันก็อาจจะให้ทำให้เราเนี่ยไม่เครียดแล้วก็ลืมคิดถึงบ้านไปหน่อยนึงนะคะแล้วก็บางทีไปเจออะไรที่มันแบบอุ๊ยเหมือนบ้านเราเนาะอะไรเงี้ยคล้ายกันเลยอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราคิดถึงบ้านก็จริงแต่มันก็คลายความเครียดของเราได้นะคะนั่นแหละก็เพื่อนๆก็นะถ้ามีโอกาสมีเวลาก็ชวนสามีเนี่ยเธอไปเที่ยวนอกบ้านบ้างนะพาครอบครัวไปมีลูกมีเต้าก็หอบกันไปอะไรเงี้ยทุกคนค่ะบางทีมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราแบบไม่มาอุดอู้อยู่ที่บ้านแล้วมานั่งเครียดนั่งแบบ คือนั่งวิตกกังวลจิตตกไปหมดอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นก็ออกนอกบ้านบ้างเที่ยวนอกบ้านบ้างนะคะและอย่างสุดท้ายนะคะสำคัญมากอย่างนี้นะคะนั่นก็คือละหมาดนะคะ การละหมาดขอพรขอดุอากับอัลเลาะห์นะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับมุสลิมนะคะมุสลิมะห์นะคะคือถ้าครอบครัวไหนที่เคร่งเนาะเขาก็จะสอนให้ภรรยาเขาละหมาดนะคะบอกว่าต้องละหมาดนะต้องขอพรนะถึงแม้ว่ามนุษย์ไม่รับฟังเราแต่อัลเลาะห์รับฟังเรานะคะจำไว้นะคะคือไม่ว่าใครคนไหนก็ตามแต่ที่ขอพรอัลเลาะห์จะตอบดูอาของท่านหมดนะคะเพื่อนๆคนไหนที่มาอยู่ปากีแล้วเนี่ย พยายามนะคะพยายามอย่าทิ้งละหมาดนะคะพยายามทำให้ได้ทำให้ครบนะคะถ้าเรา รักษาละหมาดครบ5เวลาในทุกวันอย่างอื่นก็คือ แค่เนี้ย ขี้เล็บนะคะขวัญบอกเลยถ้าเรารักษาละหมาดของเราได้อย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงนะคะง่ายนิดเดียวนะคะเพราะว่าอ่ะตื่นเช้ามาแล้วขี้เกียจไม่อยากจะตื่นก็ต้องตื่นนะเห็นไหมแสดงว่าคุณผ่านบททดสอบหนึ่งไปแล้วนะเอาอย่างถ้าละหมาดได้ก็คือดีทุกคนค่ะนั่นแหละถ้าเราผ่านช่วงเวลาที่มานั่งละหมาดให้เวลากับเราแค่10นาทีเนี่ยถ้าเราผ่านไปได้นะคือมันง่ายมากทุกคนอย่างอื่นไม่ต้องพูดนะคะอย่างอื่นนี่ชิวๆนะคะแค่ขี้เล็บนะคะหนาเวลามักริบอิชาก็ไล่ๆกันนะคะระหว่างนั้นก็อ่านอัลกุรอานรอนะคะอ่านอัลกุรอานรอขวัญก็บอกตัวขวัญด้วยนะคะบางทีขวัญก็ไม่ได้อ่านตลอดนะทุกคนค่ะบางทีก็ ถ้าเรามีเวลาเราก็ละหมาดมักริบเสร็จปุ๊บอ่านนะคะระหว่างที่รออิชาก็อ่านอัลกุรอานรออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องเตือนตัวขวัญด้วยนะคะเตือนทุกคนด้วยนะคะเพราะว่าการละหมาดที่สำคัญที่สุดมันเป็นวาญิบสิ่งที่จำเป็นนะคะสำหรับมุสลิมทุกคนที่จะต้องเข้าเฝ้าอัลเลาะห์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้นะคะขวัญเน้นย้ำนะคะโดยเฉพาะมุสลิมะนะคะที่มาแต่งงานกับ คนปากีสถานนะคะพยายามเนาะต้องละหมาดให้ได้นะคะเพราะว่าอย่างน้อยๆนะคะ ก็มีอัลเลาะห์ที่รับฟังเรานะคะถึงแม้ว่าเราจะคุยกับใครไม่ได้อยากจะคุยกับเพื่อนก็กลัวอะไรอย่างเงี้ยอยากจะโทรบอกแม่ก็กลัวแม่เป็นกังวลอะไรเงี้ยอยากจะคุยกับสามีก็กลัวว่าสามีไม่เข้าใจอะไรเงี้ยทุกคนค่ะคุยกับอัลเลาะห์ได้เลยนะคะคนที่มาอยู่ปากีสถานเนี่ยขวัญเข้าใจขวัญรู้นะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเข้ารับอิสลามแล้วทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นเพราะว่าคนที่จะแต่งงานเนี่ยคือจะต้องเป็นมุสลิม นะคะถึงต้องเข้ารับอิสลามก่อนถึงจะแต่งงานกับเขาได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือขวัญเนี่ยอยากให้ทุกคนเนาะถ้าเป็นไปได้ขวัญ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยคือ กุมผมนะคะละหมาดแล้วก็ หลีกเลี่ยงจากสิ่งที่ฮารอมไม่ใช่รู้แค่ว่า จับหมาไม่ได้ กินหมูไม่ได้กินแอลกอฮอล์ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือขวัญอยากให้ทุกคนได้รู้หลายๆอย่างมากกว่านั้นเหมือนที่ขวัญรู้แต่คือขวัญไม่ได้มาอวดว่าขวัญเก่งแต่คือก่อนที่ขวัญจะแต่งงานขวัญเรียนมาก่อนขวัญถึงพูดได้นะคะขวัญก็บอกเท่าที่ขวัญรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยขวัญอยากให้หลายๆคนเนี่ยโชคดีไปกว่าขวัญอีกไม่ต้องเท่าขวัญหรอกขอให้โชคดีไปกว่าขวัญเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าหลายๆคนนะคะมาบางคนก็แบบโอ้โหคือแบบมาปุ๊บก็เจอปัญหาคือแบบแย่มากหนักมากอะไรเงี้ยบางคนมาก็แบบโอ้โหเป็นเจ้าหญิงเลยอะไรอย่างเงี้ยคือสบายเลยสามีเลี้ยงดีอะไรอย่างเงี้ยคือบางอย่างเราก็ได้อีกอย่างเสียอีกอย่างนะคะคือ สุขบางทีสุขสบายก็ ลืมอัลเลาะห์อะไรอย่างเงี้ยลืมพระเจ้าลืมละหมาดลืมถือศีลอดอะไรเงี้ยบางทีแบบมาแบบโอ้โหลำบากเลยอะไรอย่างเงี้ยคือวุ่นวายไปหมดอะไรเงี้ยนึกไม่ออกว่าจะเริ่มต้นยังไงดีนึกไม่ออกว่าจะต้องคุยกับใครก่อนจะต้องแบบขอพรกับใครก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยนะคะเราจะต้องนึกถึงอัลเลาะห์ให้มากๆนะคะสำหรับมุสลิมที่มาแต่งงานกับผู้ชายปากีนะคะขวัญแบบอยากให้แบบทุกคนเป็นเหมือนขวัญมากให้ดีกว่าขวัญด้วยซ้ำไม่ต้องมาเหมือนขวัญก็ได้นะคะคือขวัญอยากให้ทุกคนเนี่ยอยู่ในสิ่งที่มันถูกต้องแล้วก็ศาสนาอนุมัติเนาะถ้าสมมติว่าใครเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้แล้วไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปได้นะทุกคนค่ะคือมันจะมีแค่คนที่แบบไปทางเดียวกันเท่านั้นนะที่ฟังได้นะแต่ถ้าใครที่แบบเข้ามาฟังแล้วรู้สึกว่าแบบโอ้นางนี้อะไรมาพูดอะไรดราม่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ดราม่าหรอกทุกคนค่ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำอยู่แล้วอย่างเงี้ยคือขวัญโชคดีตรงที่ว่าขวัญได้เรียนก่อนใครหลายๆคนเลยแหละนะคะขวัญถึงพูดได้นะเพราะว่าบางคนเข้ามาก็แบบแค่รับชาฮาดะห์แล้วก็ แต่งงานกันแค่นั้นเองแล้วบางทีสามีก็ไม่ได้สอนอะไรด้วยนะไม่ได้บอกว่าเธอต้องทำแบบนี้นะอันนี้มันเป็นวาญิบนะเธอจะต้องรู้รูกุลอีหม่านเธอจะต้องรู้จักรูกุลอิสลามว่ามีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย นะเพราะฉะนั้นก็ขวัญก็อยากให้หลายๆคนโชคดีแล้วก็สิ่งที่โชคดีไปกว่านั้นคือมีอัลเลาะห์อยู่ในหัวใจอย่างเต็มเปี่ยมนะคะขวัญจำได้ตลอดเลยขวัญบอกกับตัวเองว่าตลอดเลยถ้าสมมติว่ามาแล้วเนี่ย มาแล้วก็ต้องมาให้สุดทำแล้วทำให้สุดไปแล้วไปให้สุดนะคะคือจริงจังกับสิ่งนั้นแล้วเราจะรู้ว่าตัวเองทำได้เราจะรู้ว่าตัวเองออกประสบผลสำเร็จแล้วอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ต้องแบบ มานั่งคิดหน้าพะวงหลังว่าเราจะทำได้หรือเปล่านะเราจะโน่นเราจะนี่เราจะนั่นหรือเปล่านะนั่นแหละเราต้องตัดสินใจแล้วก็ชัดเจนกับตัวเองแล้วก็เด็ดขาดนะคะรับรองว่าขวัญเนี่ยเชื่อแล้วก็รับรองได้เลยว่าหลายๆคนทำได้แน่นอนแล้วก็ทำได้ดีกว่าขวัญด้วยนะคะนั่นแหละทุกคนค่ะขวัญก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้มันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนที่เข้ามารับฟังเนาะ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่อยู่ปากีสถานเนาะลองทำตามที่ขวัญบอกดูนะคะ ก็อาจจะแบบนะอาจจะ อยู่ไปได้โดยที่ไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดมากนะเพราะขวัญเห็นวิดีโอเพื่อนๆหลายๆคนเห็นคลิปเพื่อนๆหลายๆคนที่ โพสต์ลงใน Facebook เอยอะไรเอยไปเที่ยวนะคะทำอาหารทำกับข้าวนะคะคือนั่นแหละมันก็ทำให้เราแบบอยู่ได้โดยที่แบบไม่ต้องแบบพึ่งลำแข้งของใครนะคะไม่ต้องแบบพึ่งลมหายใจของคนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็นะทำให้เรามีชีวิตต่อไปโดยที่ไม่เครียดโดยที่ไม่ต้องมาคิดหน้าพะวงหลังว่าคนข้างหน้าจะเป็นยังไงคนข้างหลังจะเป็นยังไงคนข้างๆจะคิดยังไงกับเรานะคะเราอยู่ที่ตัวเราชัดเจนกับตัวเราเราก็จะอยู่ได้นะคะขวัญก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปวิดีโอนี้เนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาฟังคลิปวิดีโอจบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะและถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะหรือว่าใครอยากจะสอบถามมาส่วนตัวนะคะก็สามารถ add Facebook ขวัญมาได้นะคะเดี๋ยวขวัญจะแปะลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปวิดีโอเนาะและสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขวัญก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะสลามอะลัยกุมและสวัสดีจ้า